สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการฮานอยพารวยนะคะ วันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ ห้า มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ก็มาพบกับอาจารย์แอดตักศิลาเช่นเดิมนะคะ วันนี้ก็อยู่ใต้ต้นกล้วยเหมือนเดิมมีหลายๆท่านค่ะ อาจารย์เมื่อไหร่จะตัดปีกล้วยออกสักที เดี๋ยววันนี้ได้เลิกแล้วนะคะ เดี๋ยวหลังจบคลิปเดี๋ยวอาจารย์จะตัดออกแล้วค่ะ ก็มาพบกับดาวเด่น หก ดวงประจำวันนี้นะคะ ก็อาจารย์ได้นำมาจากวิชาการให้ฤกษ์ขั้นสูงนะคะ ซึ่งอาจารย์ ได้นำมาจากท่านอาจารย์ยานะคะ อาจารย์ยานำมาจากวิชาการให้ฤกษ์ขั้นสูงค่ะ ท่านใดที่อยากจะมาเรียนเกี่ยวกับศาสตร์ทางด้านตัวเลข หรืออยากจะมาเรียนเกี่ยวกับทางด้านโหราศาสตร์นะคะ ทางสถาบันก็เปิดเปิดคลาสสอนนะคะ สอนฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ก็จะมีคลาสราหูค้นทรัพย์ ดวงดาราพารวย ทักษะนำโชค โหราหาหุ้นนะคะ ท่านใดที่อยากจะทราบว่าอาจารย์ท่านไหนสอนช่วงเวลาไหนนะคะ สามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ข้างล่างนี้นะคะ และท่านใดที่อยากจะเข้าร่วมไลน์กลุ่มของอาจารย์แอ้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย แอดไลน์มาที่ แอทโหราพารวยแปดแปด เมื่อแอดไปแล้วนะคะ ก็แจ้งกับทีมงานค่ะว่าอยากจะเข้าลิงก์ไลน์กลุ่มอาจารย์แอ้นะคะ แล้วเดี๋ยวทีมงานจะให้ไลน์ส่วนตัวอาจารย์แอ้ไป แล้วคุณพี่ก็ทักอาจารย์มาก็บอกว่ามาจากรายการฮานอยพารวยนะคะ ก็ฝากติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้อาจารย์แอ้แบบนี้นะคะ และวันนี้เราก็มาเริ่มกันที่ดาวเด่นประจำวันนี้เลยนะคะ ดาวเด่นดวงแรกนะคะ คือดาวหนึ่งค่ะ ยังอยู่ในตำแหน่งเดิมนะคะ ดาวหนึ่งหรือดาวอาทิตย์อยู่ในตำแหน่งภูมิปาโรแห่งฤกษ์และยังเป็นอุจจาภิมุขเกาะอยู่นวางลูกที่เจ็ดมีดาวสองหรือดาวจันทร์เป็นเจ้านวางนะคะ และยังได้นวางปุเอกค่ะ ดาวเด่นตัวที่สองคือดาวเจ็ดค่ะ ดาวเจ็ดนะคะ หรือดาวเสาร์อยู่ในตำแหน่งโจโรฤกษ์และยังเป็นเกษตร เกาะอยู่นวางลูกที่หนึ่งมีดาวเจ็ดหรือดาวเสาร์เป็นเจ้านวาง และยังได้วรโคตนวางค่ะ ดาวเด่นตัวต่อไปนะคะ คือดาวเก้าค่ะ ดาวเก้าหรือดาวพระเกตอยู่ในตำแหน่งทริโทแห่งฤกษ์เกาะอยู่นวางลูกที่หนึ่งมีดาวสามหรือดาวอังคารเป็นเจ้านวางและยังได้วรโคตนวางค่ะ ดาวเด่นตัวที่สี่นะคะ คือดาวสาม ดาวสามหรือดาวอังคารอยู่ในตำแหน่งเพชฌฆาตฤกษ์และยังเป็นอุจจาภิมุขเกาะอยู่นวางลูกที่เจ็ดมีดาวสามหรือดาวอังคารเป็นเจ้านวางและยังได้นวางบริสุทธิ์ค่ะ ดาวเด่นตัวต่อไปดาวหกนะคะ ดาวหกหรือดาวศุกร์อยู่ในตำแหน่งเทศาตรีแห่งฤกษ์และยังเป็นจุลจักรเกาะอยู่นวางลูกที่หนึ่งมีดาวหกหรือดาวศุกร์เป็นเจ้านวางและยังได้นวางบริสุทธิ์ค่ะ ดาวเด่นตัวสุดท้ายประจำวันนี้คือดาวศูนย์ ดาวศูนย์หรือดาวมฤตยูนะคะ อยู่ในตำแหน่งมหัทโนแห่งฤกษ์เกาะอยู่นวางลูกที่เจ็ดมีดาวหกหรือดาวศุกร์เป็นเจ้านวางนะคะ และอาจารย์แอ้ก็จะคัดจากหกตัวเหลือสี่ตัวเช่นเดิมตามที่อาจารย์แอ้ชอบค่ะ ดวงแรกเจ็ดค่ะ ศูนย์นะคะ สามค่ะ หกค่ะ จับคู่สองจับคู่สามตามที่เราชอบได้เลย หรือนำไปจับกับในจักรราศีได้หกกับเก้าเลขเดียวกันที่อาจารย์แอ้บอกทุกครั้งและดาวเด่นวันนี้ที่อาจารย์แอ้รักและชอบนะคะคือศูนย์ค่ะ นำไปวิเคราะห์เพิ่มเติมได้ท้ายคลิปอาจารย์แอ้จับคู่สองคู่สามไว้เป็นแนวทางให้ไว้แล้วนะคะท่านสามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามและก็เป็นกำลังใจให้อาจารย์แอ้แบบนี้ไปทุกๆวันทุกๆอย่างอยู่ที่ตัวเรานะคะคุณพี่แล้วก็ที่สำคัญค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็ใช้สติในการวิเคราะห์นะคะอาจารย์แอ้ขออวยพรให้ทุกท่าน ที่ได้ติดตามชมอาจารย์แอ้เฮงๆรับโชคแบบนี้ไปทุกๆวันสุขภาพแข็งแรงนะคะแล้วก็วันนี้ก็ลาไปกับบรรยากาศที่ร้อนอันอบอ้าวเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ